Sis Kitchen by Lactasoy สนับสนุนโดย Lactasoy Extra 300 เพิ่มปริมาณฟรี อร่อยคุ้มค่า
วันนี้เจนจะทำหลนกุ้งแลคตาซอยค่ะ
So it's raining.
และส่วนผสมของเรานะคะก็มีเต้าเจี้ยวค่ะ กุ้งสับ น้ำมะขามนะคะ เกลือ น้ำมัน น้ำตาลปี๊บ หอมแดง พริกชี้ฟ้า และที่สำคัญขาดไม่ได้เลยนะคะ นมถั่วเหลืองแลคตาซอยค่ะ วิธีทำนะคะ เริ่มจากหอมแดงนะคะมาผัดค่ะกับน้ำมัน แล้วก็เอากุ้งลงมาผัดด้วยค่ะ ตามด้วยพริกชี้ฟ้านะคะ หมดเลยก็แล้วกัน แล้วก็ใส่นมถั่วเหลืองแลคตาซอยลงไปค่ะ เจนเลือกใช้นมถั่วเหลืองแทนกะทินะคะ แค่เรารู้จักดัดแปลงนิดหน่อยนะคะ เราก็จะได้เมนูใหม่ที่มีคุณค่ามากกว่าเดิมค่ะ ใส่เต้าเจี้ยวลงไปแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะปรุงรสด้วยน้ำมะขามนะคะ แล้วก็ น้ำตาลปี๊บค่ะ แล้วก็เกลือนิดนึงชูรสหน่อยค่ะ แล้วเราเคี่ยวไปสักพักหนึ่งพอสุกแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยเสิร์ฟพร้อมเครื่องเคียงได้เลยค่ะ ใครอยากได้ผักอะไรนะคะ ก็จัดตามใจชอบได้เลยค่ะ ส่วนใครที่อยากจะได้สูตรหลนกุ้งแลคตาซอยวันนี้ก็เข้าไปดูใน Facebook ของ Lactasoy Official ได้เลยค่ะ
So I look all